สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอุบัติเหตุ2รอบรถตู้หางเครื่องทีมงานหมอลำแพรวพราวจากกรณีเพจแพรวพราวแสงทองได้โพสต์ข้อความระบุว่าขณะนี้รถตู้ทีมงานเกิดอุบัติเหตุระหว่างเดินทางกลับบ้านหลังจากงานที่101มีนักร้องและหางเครื่องที่โดยสารมาในรถคันนี้ตอนนี้ทุกคนปลอดภัยมีผู้บาดเจ็บหนักคือผู้จัดการยุ้ยและพี่หนิงธินกรขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทีมงานด้วยเถิดขอบคุณทุกความห่วงใยค่ะแต่ขอร้องอย่าเพิ่งโทรมานะคะมีอะไรทางทีมงานจะรายงานทางเฟซและเพจนี้อย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งล่าสุดวันเดียวกันเพจแพรวพราวแสงทองได้โพสต์ข้อความระบุอีกว่าอุบัติเหตุรอบแรกจากมุกดาหาร101เวลาประมาณ 18 นาฬิการถนักดนตรีถูกรถจักรยานยนต์วิ่งตัดหน้าทุกคนปลอดภัยอุบัติเหตุรอบ2ขากลับจากงาน101รถนักร้องหางเครื่องเวลา 2:30 น.มีคนโดยสารในรถ10คนเจ็บหนัก2คนอีก8คนบาดเจ็บเล็กน้อยมีปวดบวมช้ำตอนนี้ยุ้ยและพี่หนิงคนเจ็บหนักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลยโสธรส่วนอีก8คนได้รับการรักษาพยาบาลเบื้องต้นเอ็กซเรย์ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงขณะนี้นอนย่างสมุนไพรอยู่ที่สำนักงานทางครอบครัวไม่ต้องห่วงนะคะหนูจะดูแลทุกคนให้ดีที่สุดเท่าที่หัวหน้าคนนี้จะทำได้เพราะทุกคนคือครอบครัวขอบคุณทุกความห่วงใยจากใจจริงค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ